สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จะย้ายเจ้าแคทไปลงหน้างานใหม่นะฮะ โอ้ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาขึ้นเทรลเลอร์กันนะฮะ หลายๆคนชื่นชอบนะครับอยากให้ถ่ายตอนขึ้นเทรลเลอร์นะครับ หลังจากที่เราล้างเสร็จทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะย้ายไปลงหน้างานใหม่นะฮะ ก็สวัสดีไปยังพี่ๆน้องๆนะครับ ท่านผู้ชมในช่อง YouTube นะครับผม ในเพจ Boy Excavator นะครับ ร้อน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  ต้องเอาล้อนำขึ้นนะครับผม เอาล้อนำขึ้นขึ้นง่ายนะฮะอีกอย่างมันไม่ค่อยลื่นนะครับ9 โมงพอดีย้ายไปถึง 10 โมง โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม ฝากติดตามเพจ Boy Excavator ให้ด้วยนะครับ หรือว่าช่อง YouTube Boy Excavator นะครับ หรือว่าพิมพ์ง่ายๆนะครับ6ล้อใหญ่6ล้อโซนจังหวัดจันทร์รถขุดรถบรรทุกโซนจังหวัดจันทร์ก็จะเจอนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ